จิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ มีนักเรียนเขาสงสัยขึ้นมาว่า อะไรเนี่ยคือความจริง อะไรเนี่ยคือความถูกต้อง บางครั้งเขามีชีวิตอยู่ดำเนินชีวิตเนี่ย สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ถูกต้อง แต่ว่ามันเป็นจริงที่คนทั้งโลกนี้เขาทำกัน มันมีความขัดแย้งอยู่ภายใน เขาก็เลยไม่รู้ว่า ในการที่เราจะมีชีวิตเนี่ย เรา จะ ใช้ความถูกต้องเป็นเกณฑ์วัดหรือความจริงที่อยู่ในสังคมเนี่ยเป็นตัววัดกันแน่ แล้วอะไรมันคือความถูกต้อง อะไรมันคือความเป็นจริง จะใช้อะไรเป็นเกณฑ์วัด จะเอาความถูกต้อง แต่มันไม่เป็นจริงในสังคม ไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ที่เขาทำกันหรือ จะเอาความจริงที่มันเกิดขึ้น แต่มันก็ไม่ถูกต้อง แล้วต้องทำไปตามนั้นเหรอ อันนี้แหละครับ ผมจะมา เฉลยมาอธิบายให้ฟัง ว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความถูกต้อง ก่อนที่จะรู้เนี่ย คุณจะต้องรู้ก่อนว่า คุณเป็นมนุษย์แต่คุณไม่ใช่มนุษย์ คุณคือวิญญาณในร่างมนุษย์ คุณมีจิตวิญญาณ คุณเป็นจิตวิญญาณ คุณคือวิญญาณเข้ามาอยู่ในร่างมนุษย์ และคุณสามารถไป ได้สองชีวิต คือชีวิตมนุษย์หรือชีวิตจิตวิญญาณ ตามการเรียนรู้ชีวิตของคุณ คุณคือวิญญาณอยู่ในร่างมนุษย์ คุณสามารถเป็นมนุษย์ แล้วก็วิวัฒนาการไปเป็นจิตวิญญาณได้ ตาม การเรียนรู้ชีวิตของคุณ คุณมาเพื่อเลือกชีวิตว่าจะเป็น มนุษย์หรือจิตวิญญาณครับ ชีวิตมนุษย์คือชีวิตที่ใช้ความคิด ชีวิตจิตวิญญาณคือชีวิตที่ใช้ความรู้สึกและอารมณ์ ซึ่งความจริงของชีวิตมนุษย์กับชีวิตวิญญาณเนี่ยมันจะต่างกัน ความถูกต้องมันก็จะต่างกัน เพราะว่าตัวตนมันต่างกัน เพราะว่าชีวิตจริงมันต่างกัน ถ้าคุณกำลังสับสนว่าอะไรจริงอะไรถูกต้องเนี่ย ถ้าคุณเป็นมนุษย์นะ คุณก็จะคิดแบบมนุษย์ คุณก็จะมีความจริงของมนุษย์ คุณก็จะมีความถูกต้องในแบบของมนุษย์ แต่ถ้าคุณเป็นจิตวิญญาณ คุณมีชีวิตด้วยความรู้สึกและอารมณ์ คุณก็จะมีความจริงของจิตวิญญาณ ความถูกต้องก็จะเป็นของจิตวิญญาณ ซึ่งผมจะบอกให้มัน ขัดแย้งมันตรงข้ามกัน อะไรที่มนุษย์ว่าเป็นจริง พิสูจน์แล้วว่าเป็นจริง ต้องเป็นอย่างนี้ นี่คือความจริง ของจิตวิญญาณคือไม่จริง เพราะชีวิตมนุษย์เนี่ยเป็นชีวิตที่ไม่จริง ชีวิตที่แท้จริงของคุณคือชีวิตจิตวิญญาณ ชีวิตมนุษย์เนี่ยเป็นชีวิตของอีโก้ที่เข้ามาอยู่ในคุณผ่านความคิดแล้วควบคุมชีวิตคุณ ทำให้คุณมีชีวิต ที่ไม่ใช่ชีวิตของคุณคือคุณไม่ได้มีชีวิตจริงเพราะฉะนั้นความจริงที่คุณมีที่เขาทำกันในโลกนี้ ไม่ใช่ความจริงแต่มนุษย์จะเชื่อว่าจริงเพราะว่าคุณเป็นวิญญาณและคุณเลือกที่จะเป็นมนุษย์ไง คุณเลือกที่จะใช้ความคิดไง คุณก็จะมีความจริงความถูกต้องเป็นแบบของมนุษย์ ซึ่งบางครั้งคุณรู้สึกว่ามันขัดแย้งกับ ชีวิตจริง คือขัดแย้งกับจิตวิญญาณซึ่งมันก็ขัดแย้งจริงๆเพราะว่าคุณทำตามความคิดผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณทำตามความคิดนะมันจะขัดแย้งกับความรู้สึกเสมอเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณคิดว่าถูกมนุษย์คิดว่าถูกจิตวิญญาณจะเป็นผิด อะไรที่มนุษย์ว่าจริงจิตวิญญาณจะไม่จริง แต่อะไรที่ จิตวิญญาณว่าเป็นจริง มนุษย์จะบอกไม่จริง อะไรที่จิตวิญญาณบอกว่าถูกต้องมนุษย์จะบอกว่าผิดไม่ถูกต้อง มันอยู่ที่ว่าคุณมีชีวิตอะไร คุณก็ดำเนินไปตามนั้น ถ้าคุณมีชีวิตมนุษย์อย่างเงี้ยคุณคิดว่ามันขัดแย้งกัน ในสิ่งที่ดำเนินน่ะคุณต้องไขว่คว้าหาคำตอบในชีวิตว่า ชีวิตมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ เห็นว่าคุณยังสับสนเลยว่าอะไรมันจริงอะไรมัน ถูกต้องกันแน่ ซึ่งมันขัดแย้งกับชีวิตจิตวิญญาณถ้าคุณยังใช้ชีวิตมนุษย์ต่อไปตามกระแสสังคมนี้ต่อไปนะครับ คุณไม่ได้มีชีวิตที่แท้จริงคือจิตวิญญาณเลยคุณมีชีวิตของอีโก้ความจริงของอีโก้ไม่ใช่ความจริงของจิตวิญญาณครับมันแตกต่างกันมันตรงข้ามกัน แล้วคุณบอกว่าจะเลือกอะไรเป็นเกณฑ์ในการ ที่จะมีชีวิต ผมบอกได้เลยมึงไม่สามารถ จะใช้ทั้งสอง ความจริงทั้งสองอันประกอบกันได้หรือความถูกต้องทั้งสองการประกอบกันได้ใช้ทั้งสองประกอบกันได้ไม่ได้มึงต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งว่ามึงจะมีชีวิตมนุษย์หรือชีวิตจิตวิญญาณ ถ้ามึงเลือกที่จะมีชีวิตมนุษย์มึงก็ทำในแบบของมนุษย์ไปอันนั้นคือความจริงของมนุษย์ คือความถูกต้องของมนุษย์ แต่ถ้ามึงจะ มีจิตวิญญาณก็จะไปจะเป็นมนุษย์ก็จะเป็นความจริงกับความถูกต้องอย่างมันจะตีกัน บุบบับบุบบับแล้วมึงจะไปไหนไม่ได้แล้วมึงจะต้องกลับเข้ามาเป็นมนุษย์อย่างเดิมเพราะมึงทนกระแสของโลกภายนอกไม่ไหวหรอก เพราะฉะนั้นมึงต้องเลือก ว่ามึงจะทำตามความรู้สึกหรือความคิด ถ้ามึงเป็นมนุษย์มึงทำตามความคิด มึงจะมีชีวิตที่ไม่จริง แต่มึงจะเชื่อว่าจริง สิ่งที่มึงทำมึงจะคิดว่าถูกต้อง แต่ความจริงไม่ถูกต้อง มึงต้องก้าวข้ามชีวิตมนุษย์มาให้ถึงชีวิตจิตวิญญาณเท่านั้นมึงถึงจะพบความจริงใหม่ซึ่งมันตรงข้ามกับความจริงเลยความจริงเดิมของมึงเลยอย่างเช่นมึงเป็นมนุษย์มึงบอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยจริงแล้ว พอมึงมาเจอจิตวิญญาณปุ๊บ มึงจะพบว่าศาสนาพุทธเนี่ยไม่จริงจิตวิญญาณเนี่ยจริง แต่ถ้ามึงไม่เดินเข้ามาจิตวิญญาณเต็มตัว มึงก็จะกลับไปศาสนาพุทธอีกซึ่งมันจะไม่ใช่ชีวิตของมึงมันจะไม่ใช่ชีวิตจริงๆเลยเหี้ย นี่คือคำตอบที่กูจะให้กับนักเรียนวิญญาณหน้าโง่ที่ถามมา ซึ่งมันจะใช้ความจริงกับความถูกต้องเนี่ยแบบทั้งสองอย่าง ไม่ได้มึงต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งกูสอนปาวเนี่ยว่าชีวิตนี้มึงต้องเลือกมึงต้องเลือกระหว่างชีวิตมนุษย์กับชีวิตจิตวิญญาณมึงเลือกทั้งสองอย่างไม่ได้หรือมึงเลือก หรือมึงไม่เลือกไม่ได้ถ้ามึงเลือกทั้งสองอย่างหรือมึงไม่เลือกมึงเลือกชีวิตมนุษย์ พวกมึงเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายไม่ได้ มึงต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งระหว่างความคิดกับความรู้สึกและอารมณ์ มึงต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นถ้ามึงเลือกความคิดมึงเป็นมนุษย์ ถ้ามึงเลือกความรู้สึกและอารมณ์มึงเป็นจิตวิญญาณ มึงเลือกทั้งสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ หรือมึงไม่เลือกไม่ได้ถ้ามึงไม่เลือกมึงเลือกความคิดหรือมึงเลือกชีวิตมนุษย์เพราะตอนนี้ชีวิตมึงเป็นมนุษย์อยู่อีโง่อีควาย